ไม่ใช่ไม่ครบไม่ได้ดิบหรอก
ดูเหมือนว่ามาแล้วครับขาวขาวขาวๆมาแล้วครับ น่าจะติดแน่นนะ นอนโดดขึ้นมาเลย เหมือนจะมีลุ้นต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับ เออข้างหน้าน่าจะเป็นน้องสีทองหรือเปล่า หนักๆแบบนี้นวงๆแบบนี้ ชอ แน่แน่ สวยงามจริงๆครับผม สวยงามล้ำเลิศประเสริฐศรี อืม ครับ อ่าใช่ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง อ่า ต่อเนื่องกันยาวๆ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมอะไรขาวๆเห็นไหม นี่ อืมจะดิ้นอะไรนักหนาลูก ดิ้นทำไมนักหนา ฮะ เดี๋ยวครูตีเลยเนี่ย อืม เอ๋ สายลอยสายลอย สายลอยครับ นี่ อืม นั่นไง หนักผิดปกติมากครับท่านผู้ชมครับ หนักแบบนี้ไม่ค่อยได้พบครับ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม เกี่ยวตาขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยไปเยอะโอ้ยโอ้ยไปเยอะก็เดี๋ยวเข้าตาเลยวะ
มันมีของนะครับท่านผู้ชมครับ นั่นไงครับผม เห็นไหมครับ มีจริงด้วย สวยด้วยครับผม น้องเขาสวยมากครับ น้องเข้ามาเรื่อยๆน้องเข้ามาเรื่อยๆ ถึงหินแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะ มีอะไรอ่ะขาวๆครับ มีอะไรขาวๆครับผม โอ้ยอ่า ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าตาแรกครับผม ตาแรกครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ตาแรกครับผม เห็นหรือยัง อัศจรรย์ไหมครับ สุดยอด นี่ เขาเรียกว่ากินถึงตาแรกกินถึงตาสุดท้ายครับผม เอาละครับผมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นราคาดิ ขึ้นราคา